จะพาไปดูหวายเงินล้าน
โอ้ว้ายหวาย
ที่ต้องวายเพราะว่า
เงินล้านอะเนาะ
มันวายจริงๆเป็นแหล่งปลูกหวายแหล่งใหญ่แห่งหนึ่งของไทยก็ว่าได้นะที่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วเขาก็เรียกว่าต่อยอดจากหวายสดๆเนี่ยไปเป็นหัตถกรรมที่แบบเป็นหัตถกรรมที่สร้างเงินได้ไม่น้อยเลยเดี๋ยวพาไปดูฮะแต่ว่าก่อนอื่นถ้าไปแหล่งปลูกหวายไปดูต้นหวายหน่อยเคยกินไหมแกงหวายอ่ะน้องบิว
อืม อืม ยังไม่เคย
เหรอแกงหวายอร่อยนะ
กินได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย
กินได้ข้างในเนี่ยข้างในแกงหวายเนี่ยเป็นเหมือนต้นอ่อนเขาเนี่ย เอามาทำเป็นแกง
ไม่เคยกินเลย
อร่อยอร่อยใส่กับเห็ดแกงหน่อไม้แกงหวายแกงเปิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็ไปดูเบื้องหลังของคนที่เขาปลูกหวายก่อนปลูกหวายเพื่อจะขายต้นนี่วิธีการกว่าจะได้ก็ลำบากเนาะ
อ๋อ โหไปลงพื้นที่แล้วไม่โดนอะไรอะหนามตำนี่ไม่เหมือนไปไม่ถึงนะ
ถ้าไปที่เขาปลูกหวายแล้วไม่โดนหนามตำนี่ถือว่าไม่ถึง
ใช
อัน่นี้ก็โดนรับน้องเบาๆเพราะว่านี่ขนาดใส่ถุงมือสวมถุงมือแล้วนะแต่ว่ามันคือหนาม
เออ ทะลุเข้าไปอะเนาะ
มันทะลุเข้าไปมันก็ต้องใช้ครีมแบบนี้ในการตัด
อืม
เนี่ยเขาก็ลองให้ลองทำดูอยากจะลองดูแต่ถามว่า
อ่า
ตัดยากทำยากแบบนี้แต่ถามว่าเวลาเอาไปขายเนี่ย
ค่ะ
ได้ราคาดีนะครับไม่น้อยแล้วก็ถือว่าที่หนองพอกเนี่ยก็ถือว่าเป็นแหล่งที่ผลิตหวายสดเนี่ยส่งขายเนี่ยก็ขึ้นชื่อเหมือนกัน
อืม อืม อ๋อ
นี่หน่อหวาย
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
อ๋อ
นอกจากจะไปดูวิธีการปลูกการตัดเนี่ยเดี๋ยวพาไปชิมด้วยตอนท้ายๆแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยนอกจากหวายสดเนี่ยพี่อยากจะให้พาไปดูไอเดีย ในการทำเงิน จากหวายใช่ไหมหวายสดเดี๋ยวจะพาเข้าป่าไปดูหวายที่มันเกิดตามธรรมชาติก็คล้ายๆกัน
ค่ะ อืม
สายพันธุ์คล้ายๆกันแต่ว่าจะเป็นหวายก็คือเอามาทำงานหัตถกรรมที่เป็นแบบชิงช้าที่เรียกว่าชิงช้ารังนกบาหลี นึกออกไหม
อ๋อมันจะไปอยู่ตามรีสอร์ทตามอะไรให้นั่งแบบถ่ายรูปได้สวยๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวดูภาพจะเห็นว่าโอ้เขาผลิตมาจากที่นี่เอง
อันนี้ไปไหนเนี่ยตอนเนี้ย
อันนี้ไปดูที่ตลาดที่เขาขาย
ออกไปตลาด
ก็ขายพวก
แล้วเขาก็ขายริมทางอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ขายหน่อสดแบบนี้คนเวลาผ่านไปผ่านมาก็ แวะซื้อได้แวะอุดหนุนได้
อืม
เป็นมัดมัดละร้อยอะไรเงี้ย
มันละร้อยก็ไม่แพงนะ
ก็ไม่แพง
เนาะราคาก็ย่อมเยา
ก็เอาไปทำเป็นแบบแกงเปิดแกงอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นแบบหน่อที่เขาปอกแล้ว
และอันนี้อ่ะเมื่อกี้ อ๋อเออหน้าตาก็ดูน่ากิน
อันนี้ขั้นตอนการทำกิน
อุ้ย
นี่ก็เป็นพวกแกงแบบแกงเปิดอันนี้พี่ทำกินกับเหมือนใส่ปลาไหลอะไรเงี้ย
แก่งเป๊ะเหมือนภาษาเหนือปะเลอะปะเต๋อ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ชิมหวาย
แบบเยอะแยะเลย
หวายมันขึ้นชื่อเรื่องความขม
ดูกินเข้าไปหน้าเขียวเลยเป็นเดอะฮักเลยอ่ะ
ดูดิหน้าเขียวเลยอ่ะ
กินเข้าไปแล้วหน้าเขียวเลยทำไมอะรสชาติมันเป็นยังไงอ่ะมันถึงต้องหน้าเขียว
มันขมขมอะบิว
อ๋อขมขม
มันขมมากอันนี้แกงอ่อมหวายไก่บ้าน
น่ากิน
อันนี้อะไรนะลาบปูนาหวายย่าง
ใส่มะกอกด้วยนะ
ใส่มะกอกด้วย
รสชาติดี
รสชาติดีฮะ
อ๋อนี่ก็ดูด
อันีนี้ป่นหวาย
อ๋อเหรอ
อาจจะเป็นเหมือนน้ำพริกอะน้ำพริก
อืม
อาจจะขมๆหน่อยแซ่บๆหน่อยอันนี้ก็ตอนกิน
นี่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 น่ากิน
อันนี้น่ากิน อ้าว มีไหมตอนที่พาเข้าป่านี่ไงก็คืออันนั้นหวายสดใช่ไหม
ใช่
อันนี้ก็คือหวายที่อยู่ในป่า
โอ้
เวลาเข้าป่าไปก็ต้องมาดึงแบบเนี้ยเอามาใช้เป็นม้วนๆแล้วพี่จะพาไปดูเรื่องของการต่อยอดในการเอาหวายเนี่ยมาทำชิงช้ารังนกบาหลี
แต่เห็นไอ้ช็อตเนี้ยพี่เจตมันทำให้นึกถึงแบบทาซาน โหเหี่ยวเหี่ยวหิวน่าจะมีความเหนียวและแข็งแรง
ถูกต้อง
หรือเปล่า
เหนียวแล้วกว่าจะดึงลงมาได้เนี่ยโอ้โห ยากนะ
กรรไกรตัดขาดไหม
ขาดอยู่
ขาดอ๋
แต่ว่ามันต้องใช้เวลาแล้วก็เนี่ยพาไปดูเรื่องของเทคนิคการทำหวายเอาหวายมาบ่มมาอบด้วยไอความร้อนเพื่อไล่อะไรปะ
อ ไล่อะไรอ่ะ
ไล่พวกแป้งที่อยู่ข้างใน
อ๋อมีแป้ง
จะได้ไม่เป็นพวก แมลงหรือว่าพวกมอดเนี่ย
อ๋อ
จะได้ไม่มากวนเขาแล้วก็เนี่ยฮะ
ค่ะ
มาดูเรื่องของไอเดียของพี่ช้างเขาเป็นคนแรกๆเลยที่ทำชิงช้ารังนกบาหลี
อืม โอ
ดูดีกว่าจะขึ้นโครงแล้วก็ใช้งานฝีมือของคนใช่แบบนี้
้ นี่ไง ใช่ไหม สวย
สวย
เออ
แล้วกว่าจะได้ในตอนเก็บงาน ก็ต้องมีพ่นเก็บงานเก็บขอบอะไรเงี้ย
แล้วมันแข็งแรงด้วยนะเคยไปนั่งแล้วแข็งแรง
แข็งแรงครับ แล้วหวายแท้ๆเนี่ยเขาอบเขาอะไรแบบเนี้ย คืออยู่ได้นาน
อ่า
ราคาเริ่มต้นเล็กๆก็หลักพัน
อ๋อหลักพัน
ไปจนถึงหลักหมื่นหลักหลายหมื่น
เป็นหลักแสนนี่มีไหม
หลักแสนก็ไม่รู้มีหรือเปล่าต้องถามพี่เขา
อ๋อ
น่าจะมีเหมือนกันเพราะว่าอยากจะได้แบบใหญ่ๆเนี่ยเขาก็ไอเดียไงคือเราเริ่มทำจากรังนกเล็กๆทำเป็นรูปใหญ่ๆพี่เคยเห็นเข้าไปดูในเพจพี่เขาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีทั้งเป็นรูปบันไดมีรูปมือคนใหญ่ๆเนี่ยเอาไปตั้งตามอะไรร้านอาหารร้านกาแฟรีสอร์ทแหล่งท่องเที่ยว
ขยายใหญ่ เออ อืม
แต่ที่ชอบก็คือ
สวยใช่
พี่เขาเนี่ยเขาเข้าใจนะว่าเรื่องของการหางานเนี่ยหายาก
ค่ะ
ใครสนใจที่อยากจะไปเรียนวิชาเนี่ยพี่บอกไปได้เลย
เออเขาฟรีเนี่ย
ที่หนองพอก101
อืม
ไม่มีกั๊กไม่มีห่วงวิชา
หรอ
ใช่ใช่ใช่ชอบตรงนี้แหละ
อื มเออมันก็แบบได้เห็นเนาะว่าก็สมแล้วล่ะที่ได้เป็นอาชีพหลักล้านอ่ะเนาะเพราะมันไม่ได้ง่ายเนาะตั้งแต่การเข้าป่าไปหาหวายอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีกระบวนการขั้นตอนแต่ละขั้นตอนที่แบบเออมันต้องคนที่แบบเชี่ยวชาญจริงๆ
ถูกต้อง นี่ กว่าจะได้เนาะ
สวยเนาะ
นี่แหละจากที่ทำเนี่ยหวายเงินหมื่นเนาะ
อืม
กลายเป็นเงินล้านได้เนี่ยแหมก็เลยต้องบอกว่าว้าย
เนาะ ว้ายนี่มันวายดิวะ
อุ้ยเพลงยุคไหนเนี่ยเกิดไม่ทัน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ